เมนูต่อไปเป็น หนูทอด
ทอดหนูกระเทียม
กระเทียม อันนี้มักยังไม่แน่ครับ
มักแล้วมักแล้ว
มักยังเนี่ยใส่ยังเนี่ย
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
รสดีซอส
รสดีซอส
แค่นี้
อ่าเดี๋ยว
ชูรสหน่อยนึง
ชูรสหน่อยนึงบัดนี้ก็สิตั้งกระทะทอดได้พี่น้องบัดนี้ อุ้มไปไหนมามามาตาจ๋าที่ขึ้นไปหาได้นี่แหละ
เชื่อไหมว่า เจ้าของไม่อยู่ป้าจ๋าไปไหนบอกป้าจ๋าไปทำงาน น้ำมันร้อนก็ เอาหนูใส่ได้จ้ะ จ้า ยังเลยว่าจะไปหาพี่เดือนไปเอาไว้นั่นอยู่
เดี๋ยวดูก่อน
ตาทำไมเขาร้อน
เอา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 กวนให้เว้ย ว่าอยู่ฝนตกอยากบ่ดอก
ไปเสียงนะ
ฮะ
เดี๋ยวเปียกเนื้อ
ฮะ
ไปเสียงนะ
บ่บ่แกนบ่ไม่ได้หิวปานนั้นดอกถามดู
เอา เนื้อมาจ้ะ
เนื้อบ่มีดอกมันเน่าลูก ก็มือนั่นบ่ไปเอา
ไปส่งในหลานก็คือที่ไปส่งหลานเลย
หนาวไหมหนาวไหมที่ได้ส่งมันไหนล่ะ
นี่แหละเย็นนี่แหละ
อ่าที่ได้ส่งยังเร็วเถอะ
แม่ก็คิดถึง
คือบ่ไปไปดูอิเล็กโทรน
เอาไหน
ผมมืออื่นนั่นดิ
เอาไหน
อันนั้นที่ตะวัดนั่นดิ
อ่ะมีงานอะไร
นั่งนั่งหัวเต็นดิ
ตอนไหน
สเต็นเดี๋ยวนี่ละ
เขาทำไม
เขาที่จะบุญร้อยวันตามลูกเขา เขาถึงร้อยวันดอกแต่ว่าเขาจะทำไง
เราทำเลยค่ะ
เอาในเงินเราก็ทำตัวแล้วมันเยอะ
ไปหนาทำไหมล่ะ
เอาแจ็คเขาเหลว ทั้งใครทั้งมันยังไง
แต่ว่าเขาไม่เห็นบอก
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไปจัดกินเลยเขาไม่ได้บอก เขามีสองชั่วโมงสามชั่วโมงหนึ่งสองไปเลย ไปที่นี่ไปซื้อเบียร์กินไปเลยไปเลยที่ ไปเจอน้องกินเย็นดีวันแต่เลยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ใส่บอก นะที่
คนคนนี้
ตกหล่น ตกหล่น
เนาะ
รถดีไปกันนี่เลย
เราไม่มีกันเลย
ตำรวจเขาไปหั่นหมูแต่เขาบ่ไปแต่เขาขี้คร้าน
ไม่เราได้เลย
ทำนี้ไหนที่วัดน่ะ
เฮียนบ้านโน้นล้าง
โอ้
เจ็ด เจ็ดสิบโลบ่
ไม่เป็นคนเลยเด้อ
แล้วชอบจะไปบอกว่าว่าไปดอกขี้คร้านล้างถ้วยแล้วก็นอน
ทำผ้าทำผ้าทำผ้าเลย
เย็นไปซื้อเบียร์มากินแล้วดอก
เออ เออ
เป็นแซ่ข่อยที่เรากินเบียร์ยายอ้าวอยากกินกินจ้ะ
ใช่ทำผ้าแต่ได้ยัง
ไหนมาเต้นดึงดึงให้ยายเดือนดูดูแล้วดึงดึงให้ยายเดือนดูดูแล้วดึงดึงยังไงเร็ว เร็วหน่อย
เต้นดูหน่อยเลย
เร็วหน่อย
จ้าถึงถึงถึงจ้าถึงถึง
เดี๋ยวเนี่ยเต้นให้ดูหน่อย
ถึง ถึงอาย
ยายเลยมันได้เดี๋ยวนี้ อันนู้นยังเต้นให้ดูอยู่เลย
ตากับยายยังเต้นอยู่กับตากับยายยังเต้นอยู่เลย
อ่าเห็นในโทรศัพท์ของตาหนวดอยู่ อยู่ในรถที่เต้นเอง มีจะไปน้ำตาเพิ่นไปหันถ้างั้นจะคิดแค่ใครตามไปมาแล้ว ตามไปหันเนี่ยน้ำน้ำเขาจะไป
อ๋อ
ไปที่ข้าน
ไปกับเขา
โอ้ยเลยจะไป
ฝนตกกันได้ที่ไปอะไร
โอ้ยฝนตกจุดไปที่อีลาแป้งไม่บ่น พ่อมัน
อืม
แต่บ่หามบอกกับดีล่างสวยจนจมเช้าบ่ได้ล่างบ่ได้ล่างสวยเจ็บไปเลย หาที่เดียวกินเสีย
หนูสิบเอ็ดหมูสิบโลแล้วเขาไปช่วยนี่
หมูสิบโลอะไรเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลแปดพันมาสั่น
มันไม่บอกใครเลยนะ
โอ้เราไม่ได้บอกใครแบบในบ้านนะไม่ได้บอกใครนี่ล่ะเออเจอใครก็บอกที่ละ เขาเรียนเขาไม่เรียนสามชั่วโมงหมื่นสอง
อืม
เอ้ย กินข้าวดีๆกำลัง กินรถโต๊ะเรียนโต๊ะเนาะเพื่อจะน้ำตั้งหลายนะ น้ำเข้า
น้ำท่วมไหนท่วมหนึ่งทีเดียว
ไปไหน
อยู่
ไหน
โนนไทยตกอย่างแรงที่สูงว่าน้ำเต็มทุ่งเต็มท่าแต่ว่าจะไปหาเขียดมันนี่
อ๋อ แล้วเนี่ยแล้วก็ว่าจะไปหาอยู่
อืม
เอารถยังไปน่ะจู
นะ
เอารถยังไปน่ะ
ที่จะหาทางไหน
ฮะ
เขาจับเกียรติโม
คุณนันลาแล้วว่าไปจับตรงไหนแล้วอยากไปอยู่
ว่าบ้านนี่เลย
บอก
ครับ
แล้ว คอยด่าแล้วอยู่คอยว่า เกียดบ้านมึงบ่มีฝนตกพอดีคอยว่าหั่น
โอ้ยนี่
เขียด
นี่
เขียดหลายที่สาม
นี่นี่
เออเออ จะไปทางไหนเออแล้วแม่
ครับครับ
ครับ หารับย่านแล้วบ่ท่านได้ไปได้คือแล้วล่ะไฟน่ะ เสียบไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ หาแล้วจะไปแล้วบอก
เดี๋ยวเพิ่นไปเอิ้น
เออหาแล้วจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียก
ว่าหาไปหามีหมู่หาให้ ไม่ไปใต้
ทำได้น่ะ
โอ้ยลูกข่อยบ่เคยนอนวัน ก็มี เสียบไม่แล้วว่าหนูเอาเวทไปแล้วว่าไหม
จ้ะคนผมทาง
เนอะ
คนผมทาง
เขาไปเล่นแล้วว่าไปก็ฉัน
ยัง
ฮะ
เห็นอยู่นะ
ก็บอกข่อยแล้วว่าสิไปเลยแบบนี้
ก็คือเห็นรถแตกอยู่
โอ้ ก็บอกข่อย ลูกข่อย
อืมคุณแจ ซีบรา มาลาย ซีบรามาลาย ซีบรามาลาย จุดยิงดี นี่แหละจุดเดียวเดียว
งานลอยวันลุงแตน
นะ
งานลอยวันลุงแตนยังไม่ถึงร้อยวันเลย
เนี่ย
วันอาทิตย์เนี่ย
นอนยัง นอนไม่นอนกินนมมดเกือบไม่เลย
พอทลานลองตามมากลับไหมไงเนาะ
เนี่ย
ฮะ
นะ
ทลานลองตามมากลับไหมไง
นอนนอนนอนเลย นอนนอน นอนมานอนเล่นกับตาจามานอนเล่นมา เห็นไหม มันเห็น เดี๋ยว อืม ตาจ๋ามา
นี่พร้อมกันมันจ้าใหม่